เหตุผลด้านความปลอดภัยของการขับเลนซ้าย หนึ่ง. ลดอุบัติเหตุจากการแซง ขับช้าอยู่ซ้าย เปิดทางให้รถเร็ว ไม่บังคับให้แซงซ้าย ซึ่งเสี่ยงต่อการชน สอง. ควบคุมสถานการณ์ได้ง่ายกว่า เลนซ้ายเคลื่อนตัวช้ากว่า ทำให้มีเวลามองรอบข้าง และตัดสินใจได้ทัน สาม. ลดความเสี่ยงจากการชนท้าย เลนซ้ายช่วยให้ช่องขวาโล่ง รถเร็ว ไม่ต้องเบรกกระทันหัน
Oh my God, are they okay?
สี่. มีทางหลบภัยในกรณีฉุกเฉิน เช่น
I think we're out of gas.
ยางแตก หรือเครื่องดับ สามารถจอดชิดไหล่ทางได้
Let me check the map for the nearest station.
ทันที ห้า. ปลอดภัยต่อมอเตอร์ไซค์และคนเดินเท้า ขับช้า มีสติ ลดการเฉี่ยวชนกับผู้ใช้ถนนกลุ่มเปราะบาง ขับเลนซ้ายไม่ได้ช้า แต่มันปลอดภัยและฉลาดกว่า